ฟุตบอล TOYOTA LEAGUE CUP การแข่งขันฟุตบอลถ้วยอาชีพของประเทศไทย และถือเป็นลำดับรองลงมาจากฟุตบอลไทยคม FA CUP ภายใต้การจัดการของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่ร่วมมือระหว่างบริษัทไทยพรีเมียร์ LEAGUE และการกีฬาแห่งประเทศไทย ทั้งหมดนี้มีบริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักและหากจะพูดถึงกระแสการตอบรับจากมหาชนในการแข่งขันรายการนี้แล้วล่ะก็ ถือเป็นรายการที่ทั้งบรรดาทัพแข้งเองและแฟนลูกหนัง ต่างรอคอยนับวันเวลาให้มาถึง เพราะนั่นหมายถึงการที่ทีมทุกระดับในวงการศึกลูกหนัง จะได้มีโอกาสมาปะทะแข้งกันอย่างอิสระ และด้วยการแข่งขันรายการนี้ ถือเป็นประตูที่ทุกๆทีมทั่วประเทศ จะได้เข้าหวดแข่งกันอย่างไม่จำกัดระดับทำให้ต้องมีขั้นตอนเพื่อลดความยุ่งยากกับการจับสลากประกบคู่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา เพื่อเข้าทำการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟนัดแรก หรือการแข่งขันเพื่อคัดทีมที่ชนะเข้าไปฟาดแข่งกันในนัดแรกนั่นเอง และพร้อมจะระเบิดแข่งแล้วในวันที่ 2-3 กุมภาพันธ์นี้ การลงประลองแข่งในวันเสาร์ที่ 2 และวันอาทิตย์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ เป็นโอกาสที่แต่ละทีมในแต่ละภูมิภาคทุกระดับจะต้องมาปะทะกันประกอบด้วย โซนภาคเหนือ 17 นาฬิกา อุทัยธานีฟอเรสต์พบน่าน FC ณ สนามกีฬาจังหวัดอุทัยธานี 18 นาฬิกา เชียงรายซิตี้ พบพิษณุโลก FC ณ สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย 18 นาฬิกา พิจิตร FC พบกำแพงเพชร FC ณ สนามพิจิตรสเตเดียม โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 16 นาฬิกา อำนาจทาวน์พบกาฬสินธุ์ FC ณ สนามเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ 18 นาฬิกา สุรินทร์ FC พบหนองคาย FC ณ สนามกีฬาศรีนรงค์ 18 นาฬิกา อุดรธานี พบมหาสารคามยูไนเต็ด สพล.วิทยาเขตอุดรธานี โซนภาคกลางตะวันตก 15 นาฬิกา สมุทรสาคร FC พบราชประชาที่สนามสบุรฉัตร 15 นาฬิกา 30 นาที เพชรบุรี FC พบประจวบ FC ณ สนามเทศบาลตำบลท่ายาง 17 นาฬิกา 30 นาที อ่างทอง FC พบเกรกคู่ลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC จังหวัดอ่างทอง 16 นาฬิกาหัวหินซิตี้ พบสิงห์บุรี FC ณ สนามค่ายธนรัตน์ อำเภอปราณบุรี โซนภาคกลางตะวันออก 15 นาฬิกา 30 นาที นครนายก FC พบปทุมธานีกปนยูไนเต็ด ณ สนามอบจ.นครนายก โซนภาคใต้ 16 นาฬิกา 15 นาที ปัตตานี FC พบยะลา FC ณ สนามกีฬากลางจังหวัดปัตตานี 16 นาฬิกา 30 นาที นครศรีเฮอริเทจ พบตรัง FC ณ สนามอบจ.นครศรีธรรมราช 18 นาฬิการะนอง FC พบพัทลุง FC ณ สนามกีฬากลางจังหวัดระนอง และสำหรับวันอาทิตย์ที่ 3 กุมภาพันธ์ประกอบไปด้วยโซนภาคเหนือเวลา 17 นาฬิกา เพชรบูรณ์ FC พบแพร่ยูไนเต็ด สพล.วิทยาเขตเพชรบูรณ์ 18 นาฬิกานครสวรรค์ FC พบพะเยา FC ณ สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ 18 นาฬิกาลำพูนวอริเออร์พบอุตรดิตถ์หมอเสง ณ สนามแม่กวงสเตเดียมโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 16 นาฬิกา หนองบัวลำพู FC พบสกลนคร FC ณ สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพู 17 นาฬิกา 30 นาทีร้อยเอ็ดยูไนเต็ดพบยโสธรยูไนเต็ด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโซนกรุงเทพและภาคกลาง 15 นาฬิกา 30 นาทีราชวิถีพบอาแบก BEC เทโร ณ สนามกีฬาคลองจันทร์ 15 นาฬิกา 30 นาทีอัสสัมชัญธนบุรีพบมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ณ สนามโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี 15 นาฬิกา 30 นาทีศุลกากรยูไนเต็ดพบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ สนามลาดกระบัง 5-4 ส่วนภาคกลางตะวันออก 15 นาฬิกา 30 นาทีจันทบุรี FC พบฉะเชิงเทรา FC ณ สนามจังหวัดจันทบุรี 15 นาฬิกา 30 นาทีปลวกแดง FC พบลูกอีสานการบินไทยพัฒนาสปอร์ตคลับ และ 15 นาฬิกา 30 นาทีปราจีนบุรียูไนเต็ดพบมหาวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปราจีนบุรี และสำหรับการแข่งขัน TOYOTA LEAGUE CUP 2013 รอบเพลย์ออฟนัดแรกนั้น จะเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ หาก 90 นาทีเสมอกัน จะมีการต่อเวลาให้พิเศษ และหากในสนามยังไม่สามารถทำอะไรกันได้ ก็จะหาผู้ชนะด้วยการใช้วิธียิงลูกโทษต่อไป เพื่อหาทีมระดับ LEAGUE ภูมิภาค 28 ทีม เข้าไปเล่นในรอบ 64 ทีมสุดท้าย และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 ทีมในดวงใจของคุณจะต้องประกบแข่งกับทีมไหนและเมื่อไหร่ สามารถติดตามรายละเอียดได้แล้ววันนี้กับ SMM ไทย LEAGUE ออนไลน์ หรือทางช่อง SMM TV และ 96 Sport Radio